เวลาเราไปต่างประเทศนะคะ ถ้าจะนำสมาร์ทโฟนไปใช้ก็ต้องเปิดโรมมิ่งค่ะ เสียค่าโทรศัพท์แพงทีเดียวนะคะ ก็เลยมีบริษัทฮ่องกงปิ๊งไอเดียค่ะ ให้แขกนั้นสามารถยืมสมาร์ทโฟนใช้ได้ฟรี ถ้าเข้าพักในโรงแรม ThinkLab นะคะเป็นสตาร์ทอัพที่ตั้งอยู่ในฮ่องกงค่ะทำธุรกิจให้บริการข้อมูลท่องเที่ยวผ่านโทรศัพท์มือถือ ซึ่งเขามีบริการให้ยืมสมาร์ทโฟนฟรี กับโรงแรมต่างๆใน ยี่สิบ เมืองสำคัญทั่วโลก แขกที่เข้าพักในโรงแรมเครือข่ายของ ThinkLab นะคะก็สามารถจะใช้สมาร์ทโฟนที่มีการเตรียมข้อมูลเอาไว้ล่วงหน้า เพื่อให้ทำหน้าที่ได้เหมือนกับไกด์ท้องถิ่น แนะนำเส้นทางและสถานที่ที่น่าสนใจในเมืองนั้น สามารถพกพาไปใช้นอกสถานที่ ใช้เป็นแผนที่นำทาง แนะนำร้านอาหารที่ท่องเที่ยวหรือแหล่งช้อปปิ้งได้ด้วย นอกจากนี้นะคะแขกของโรงแรมยังสามารถสั่งงานกับเจ้าหน้าที่ของโรงแรม หรือสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆของโรงแรมได้โดยตรง ที่สำคัญคือผู้ที่เข้าพักสามารถใช้อินเทอร์เน็ตจากสมาร์ทโฟนนี้ได้ฟรีแบบไม่จำกัด และยังสามารถโทรศัพท์ทางไกลและโทรในท้องถิ่นได้อีกด้วย ซึ่งเขาได้ศึกษาวิจัยมาแล้วนะคะว่าแขกที่เข้าพักโรงแรมส่วนใหญ่จะใช้เวลาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นอกโรงแรม ซึ่งเจ้าสมาร์ทโฟนนี้แหละก็จะได้รับการออกแบบมาเพื่อกระตุ้นให้แขกนำโทรศัพท์ออกไปใช้งานข้างนอกโรงแรม ใช้จ่ายเงินมากขึ้นระหว่างที่เข้าพัก โดยเชื้อเชิญให้ใช้บริการเสริมจากข้อมูลที่โรงแรมเตรียมไว้ในโทรศัพท์ และใช้บริการร้านค้าเครือข่ายพันธมิตรที่เกี่ยวเนื่องกับโรงแรมมากขึ้น จนทำให้โรงแรมมีรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ สมาร์ทโฟนรุ่น สอง เป็นเวอร์ชันใหม่ที่นำมาให้บริการจะสามารถเชื่อมต่อกับการใช้งานในห้องพักได้อีกด้วยนะคะ และยังเป็นการใช้แทนกุญแจห้อง เป็นรีโมทคอนโทรลเปิดม่าน ปิดม่าน ควบคุมความสว่างของแสงไฟ และอุณหภูมิภายในห้องได้อีกด้วย ปัจจุบันนะคะมีโรงแรมที่ ให้บริการ
Top hotel brands on every continent around the world are already using Handy to drive revenues and customer loyalty.
ยืมสมาร์ทโฟน ประมาณหนึ่ง แสนสองหมื่น เครื่องแล้ว โดยเป็นโรงแรมระดับ สาม ถึงห้า ดาว อย่าง Race Hotel ในลอนดอน และตั้งเป้าว่าภายในสิ้นปีนี้ก็จะมีโทรศัพท์ให้
Handy is the single most powerful hospitality solution for uplifting revenue and guest satisfaction.
บริการถึง หนึ่ง ล้านเครื่องในหนึ่ง ล้านห้องพักทั่วโลก ซึ่งครึ่งหนึ่งก็จะเป็น
Over ninety percent of guests use Handy for an average of sixty minutes or more per day to interact with hotel content.
โรงแรมที่ตั้งอยู่ใน ยุโรปค่ะ ฟังแบบนี้แล้วนะคะ ชัก อยากจะให้ โรงแรมที่ไป พักคราวหน้ามีบริการให้ยืมโทรศัพท์แบบนี้บ้างแขกที่
It's no wonder that Handy significantly increases services and facilities utilization,
เข้าพักก็จะได้รับความสะดวกสบาย โรงแรมก็มีรายได้เพิ่มสตาร์ทอัพเจ้าของไอเดียก็ขยาย
which in turn helps hotel owners increase revenues by three point four percent.
ธุรกิจได้มากขึ้น เรียกได้ว่า win-win ได้ประโยชน์กันทุกฝ่ายทีเดียวแล้วค่ะ
Guests no longer just expect free.
ถ้าโรงแรมในบ้านเรานะคะสนใจที่จะนำแนวคิดนี้มาปรับใช้ก็น่าจะดีไม่น้อยนะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติก็คงอยากจะเที่ยวเมืองไทยมากยิ่งขึ้น ยิ่งถ้าสามารถที่จะผูกเชื่อมต่อกับธุรกิจนะคะที่เราได้อานิสงส์ในฐานะเจ้าของโรงแรมได้แล้วด้วย ก็จะทำให้รายได้ไม่ไปไหนแล้วค่ะ